วันนี้ค่ะเราก็จะมาเปิดเขาเรียกว่าอะไรอะ TikTok ของเราตอนที่เราสัญญากันในคลิป Q&A EP 1 นะคะ โอเคเราจะไม่กดออกเหมือนตอนที่เรา ไปถ่าย take ที่แล้ว take ของเมื่อวานนี้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ กดออกเพราะว่าภาพหน้าจอมันเป็นรูปของพี่เราเว้ยอ่ะโอเคเดี๋ยวตัดก่อน พอเราเข้ามาในหน้าจอ TikTok แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็
กดค้นหา
กดค้นหา แล้วก็พิมพ์ว่าอะไรคะของเอาของพี่ก่อน
เพชร เอ้ยเพชรภาษาไทย
เอาของพี่เราก่อนนะคะเพจ
เพชร D
D
E E
E E
R
R
4476
แล้วก็
44
4476 นะคะ ก็ ค้นหาเลย
ค้นหา
เนี่ยค่ะ ก็ขึ้นมาแบบนี้ อันนี้คือไม่ใช่นะคะ เราต้องกดไปที่ผู้ใช้ค่ะ ก็เลื่อนไปนะคะ เลื่อนไป เลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนไปเรื่อยๆ นะคะ
ค่อยๆเลื่อน
ค่ะ เลื่อนไปเรื่อยๆ นะคะ เดี๋ยวก็เจอของพี่เราเอง หน้าปกมันเป็นรูปของเรากับพี่
ต่อนี่ไง
นี่ไงนะคะ หารูปแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวกดเข้าไปก่อน นี่ค่ะ
เขายังไม่ได้กดเป็นไอ้นี่เลย
พี่เราลืมกดเป็นสาธารณะนะคะ นี่ก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ แล้วอันนี้เราใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ต่อไปนะคะ เป็นช่องของเรานะคะ ก็พิมพ์เลย NIJKA แล้วก็เลข 3นะคะ พิมพ์อันนี้มาขึ้นอันแรกนะคะ ก็เดี๋ยวบอกก่อนว่าอันนี้คือเราไม่ใช้แล้วนะคะ คือเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ
เก่า
มันเป็น TikTok เก่านะคะ
ของเขามันเพิ่มภาษาธารณะยังไม่รู้ว่าจะไม่ได้แล้วลืม
แล้วก็ TikTok ใหม่นะคะ TikTok ใหม่ เดี๋ยวแป๊บนะคะ TikTok ใหม่เหรอ หารูปก่อน มันหายากอยู่นะ อ๋อ นี่นะคะ ก็เป็นรูปนี้เลย นี่นะคะ
เดี๋ยวเราจะเปิดเป็นสาธารณะนะคะ
นี่รูปนี้ก็จะมีคลิปต่างๆนะคะ ก็จะเป็นรูปเรา <laughs> ห้ารูปน่าเออมากตอนนี้ อันนี้คือตั้งใจถ่ายอัดกับ พี่ อันนี้น้องเด็กๆใช่ไหมอันนี้ก็อันนี้ตัด ให้ดูคลิปตัวอย่างก่อน อะไรแบบนี้นะคะ
นิสัยวันนี้วันที่อะไรนะ
อะไรแบบนี้นะคะ
วันนี้
โอเค
วันที่อังคารที่เท่าไหร่วะ ฮะอังคารที่เท่าไหร่
19
9
น้องทำกันบ้านนะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวยังไม่เห็นหน้าเขาเลยนะ ขึ้นพาไปดูได้ปะ
ยังไม่เห็นนะ ไม่ได้ดิ ไม่ได้ เอาภาพหน้าจอไหมทุกคน <laughs> กระดองนะ
เอาจริง
กระดองนะ
กดเลย
นี่
หน้าเอ๋อมาก
น่าเออมาผู้ถูกกระทำ
อันนี้เราเป็นผู้ถูกกระทำนะคะก็คือ
พี่เราคือผู้ถูกกระทำค่ะ คือพี่อีกคนนึงเขา
พี่ตุ๊กบังคับค่ะ
พี่ตูบังคับนะคะ บอกว่าให้มองล่าง
ไม่เขามองใบไม้
พี่เขาบอกว่าให้มองอะไรก็ได้อ่ะ
มองใบไม้
พี่เราก็เลยมองใบไม้อะไรประมาณนั้นนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน